ตามชื่ออะ
ยัง
Good Girl แต่ว่า Gone Bad
<laughs> อันนี้ก็คือดังมากๆ โดยเฉพาะผู้หญิงหลายๆคนชอบมากๆ เพราะตอนเปิดเมื่อกี้แวบแรกมีความรู้สึกก็โอเคนะแบบมันมี citrus เบาๆหน่อยนึงอะไรเงี้ยบางอันเนี่ยดมแล้วสบู่ไปนวลไปน่าเบื่อไปอะไรเงี้ยคือไม่ใช่ไม่หอมแต่มาดมแล้วเฮ้ยอีกแล้วมัน
อีกแล้วเขาเรียกว่าคลาสสิกเนาะใช้ว่าคลาสสิก
เหมือนประมาณ Cool Water ของผู้ชายป่ะ
ใช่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 คือคลาสสิกอยู่มานานอยู่มาตลอดอะไรเงี้ยคนก็พูดถึงเยอะก็เรียกว่ารุ่นโคเอโบครีมนั่นแหละเย้สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ต้องเรียกว่าสวัสดีจากไม่ใช่วอชิงตันนะคะ วันนี้เรามาสวัสดีกันจากแถวแถวสุขุมวิทเนาะแถวนี้ตอนนี้ก็ welcome to Thailand นะคะ
ใช่แล้ว
พี่นุ้ยดีใจมากได้พี่นุ้ยมาอยู่ในช่องเขินมากคือดูคลิปพี่นุ้ยมาตลอด
ขอบคุณค่ะ ดีใจเหมือนกัน
แล้วก็แบบคือแบบ
ดีใจ
search น้ำหอมอะไรไปก็คือจะเป็นแบบพี่นุ้ย Channel Malinee Channel ตลอดเลยอย่างเงี้ยจนวันนึงก็แบบดีใจมากที่พี่นุ้ยแบบกลับมาที่กรุงเทพแล้วก็เลยแบบขอเจอนะคะ
<laughs> อือฮะ
ขอคุยกับเจ้าแม่น้ำหอมอีกท่านหนึ่งด้วยนะคะวันนี้ก็เลยจะมาเม้ามอยกันเรื่องน้ำหอมที่เลือกมาในช่วงแบบฤดูหนาว
ยินดี <laughs> อือหือ
เรียกว่าอะไรอะอากาศแบบเริ่มเย็นขึ้นหน่อยอันนิดนึงแล้วกันนิดนึงมันก็คงไม่เย็นเท่าวอชิงตันเนาะ
<laughs>
แต่ว่าก็แบบอยากให้พี่นุ้ยเนี่ยมาเม้ามอยกันในช่องฝ้ายนะคะว่าแต่ละกลิ่นเป็นยังไงบ้างนะคะวันนี้จะมีกลิ่นไหนบ้างนะคะ
อือฮะ ได้ อือหือ
เดี๋ยวมาดูกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขวดแรกเลยค่ะพี่นุ้ยเชิญ
อือหือโอเค
ได้เลย
เว้ยก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องฝ้ายก่อนนะชวนพี่นุ้ยมาดีใจเหมือนกัน
โอ้ดีใจ
จะบอกว่าพี่นุ้ยดูคลิปหนูก่อนที่พี่จะเริ่มทำคลิปอีกมั้ง
ไม่จริงพี่นุ้ยอยู่มาก่อน
จริง ไม่ใช่
จริงเหรอหนูแบบหรือทำทิ้งๆไว้มั้งนานๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
<laughs> โอ้ โอ้นั่นแหละทิ้งแต่ดัง <laughs> Good girl
ดีใจดี โอเคตัวแรกนะคะมาตัวแรก
ใช่นี่ก็เป็นหนึ่งในหอมที่ชอบนะของบ้านที่ชอบเลยแหละเพิ่งคุยกับเบิร์ตไปว่า Kilian นี่เป็นแบรนด์ที่พี่นุ้ยชอบแล้วมีความรู้สึกว่า แทบทุกกลิ่นของเขาหอมหมดเลยหอมมากหอมน้อยแต่หอมหมดเลยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในอันที่โด่งดังมากๆใช่ไหม Good Girl Gone Bad
Good Girl คือตัวนี้ที่ฝ้ายซื้อมานะให้ดูใกล้ๆGood Girl Gone Bad นะคะ ตัวนี้ที่ซื้อมาเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบทางพี่ BA ป้ายยามาว่าตัวนี้มีในคอลเลกชันหรือยังฝ้ายก็แบบ
อ๋อ มันเหมือนอามัสเหมือนกันคิด
คือ เหมือน รู้สึกว่ามันใช้ยากตั้งแต่พวกแบบไปพวกอะไรว่า Rose on Ice ไปพวกแบบไปเราไปคอลเลกชันเหล้ามาก่อนไง
อ๋อ อ๋อโอเค
แล้วก็มาพึ่งคอลเลกชันนี้ก็แบบเหมือนมีความรู้สึกกับคือฝ้ายเป็นคนไม่ชอบใช้น้ำหอม
อืมอืม
niche จัดๆเพราะรู้สึกก็แบบมันเข้าถึงยากเราเป็นสายแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยหรอวะเราไม่ได้สายแบบลึกๆเลยอย่างเงี้ยเราเป็นสายผิวๆมากๆเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาลองตัวนี้
อ่าฮะเออ <laughs> เออ เออ อืม อืม
รู้สึกว่า มันใช้ง่ายดี
อืม
แค่ขอ
ใช่ใช่เห็นด้วยเห็นด้วยเป็นออสแมนทัสใช่ไหมคะ
คือด้วยส่วนตัวฝ้ายแบบ มันมีความ
พีช
มันเป็นความแบบหวานเปรี้ยวๆเนาะพีชใช่ไหมที่พี่นุ้ยบอก
อืม อ่า ใช่ใช่ อืม
พี่นุ้ยว่าตัวนี้เป็นกลิ่นแบบสาวประมาณไหนให้พี่นุ้ยป้ายยา
จริงๆนะคือในความรู้สึกพี่รู้สึกว่าเอ้ยเป็นสาวหวานหวานอมเปรี้ยวอ่ะน่ารักน่าค้นหาซุกซนซุกซนหน่อยๆอะไรประมาณนี้เออ
เซ็กซี่ใช่ใช่ แต่ก็ไม่ได้เป็นสาวแบบแบ๊วนะ
ไม่แบลไม่ใช่สาวไม่ใช่สาวแบลยัง
ไม่แบ๊วไม่แบ๊ว ก็ตามชื่ออะ Good Girl แต่ว่า Gone Bad ยั่ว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 เลยเออเออ
นิดนึงแต่นี่กลิ่นผู้ชายหลายๆคนก็ชอบนะGood Girl Gone Bad เพราะพี่นึกว่ามันมีความทั้ง
เออ มันดูมีความ
fruity แล้วก็ดอกไม้เข้าถึงง่าย powdery หน่อยๆใช่แพงแน่นอนมันแพง
แล้วก็ได้ความแพง ลักชู แพงแน่นอนแพงด้วยแพงด้วย ถ้าเกิดเป็นพี่นุ้ยให้คะแนนตัว Good Girl Gone Bad พี่นุ้ยว่าแนะนำเท่าไหร่ดีสำหรับ
โอ้โห
สาวๆ ให้กี่คะแนนอ่ะเต็มเต็ม5ดาว
เอา5 เหรอตอนแรกคิดไป10 <laughs> ไป
สัก 5 ดาว อ่ะ 10 ก็ได้10ก็ได้
ตอนแรกไม่เคยคิดถึงคะแนนของ Good Girl เลยเอาแค่ชอบไม่ชอบแบบเรื่องติดทนอะไรแค่นี้นะพี่นึกว่า8
เอาที่เออ
กับ 9ประมาณนั้นเลยอ่ะ8 กับ 9 8 กับ 9เหรอ
เยอะเลยนะได้จากพี่นุ้ย 8 9นี่เยอะมากเลยนะใช่
<laughs> ปกติเป็นคนโหดใช่ไหม
<laughs> ปกติเป็นคนโหดไงปกติแบบว่าจะชมไปเรื่อยเปื่อยพี่นุ้ยจะแบบอันนี้ไม่
<laughs> ไม่
อันนี้ไม่
มีคนพูดเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ไม่คืออย่างหนึ่งอ่ะเวลาทำน้ำหอมกลิ่น osmanthus แล้วจะให้มันดูธรรมชาติพี่รู้สึกว่ามันยากเหมือนกันพี่จะรู้สึกถึงความเคมีไงแต่ว่าอันเนี้ยจะไม่เคมี
อืม มันไม่แบบไม่ปลอมอ่ะ
ใช่ใช่ไม่ปลอมมีความธรรมชาติหอมสบายจมูก
เออไม่ปลอม อืม เย
ดมได้เรื่อยๆชอบน้ำหอมดมได้เรื่อยๆไปซื้อกัน
้ จากพี่นุ้ย ได้8 ถึง 9นี่คือ ยอดเยอะมากเยอะมากจริงๆโอเคตัวแรกผ่านไปนะคะอันนี้ก็
เชิ ญ Tom Ford
เป็นจากบ้านที่แบบคนพูดถึงก็เยอะตลอดอย่างเงี้ยเนาะฝ้ายก็ชมอามาสิกตัวหนึ่งในช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ยอันนี้คืออยากป้ายยาจริงๆอ่ะพี่นุ้ยเชิญเมาส์มอยก่อน
ใช่อามาสอีกตัวหนึ่ง <laughs> ฉันมาไว้ก่อนโอเค
Soleil Neige
อันนี้ก็คือดังมากๆโดยเฉพาะผู้หญิงหลายๆคนชอบ
อืม
มากๆพี่ว่ามันเป็นกลิ่นที่สำหรับพี่นะค่อนข้างติดผิวแต่ไม่รู้ว่าของหนูฟุ้งไหม
มากมาก ของฝ้ายคือฝ้ายยังไม่เคยไปใช้เมืองนอกแบบเย็นจัดๆยังไม่เคยพอได้มาตอนที่โควิดแล้วหมายถึงว่าประเทศแบบมันบินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้อยู่แต่ประเทศไทยอะไรเงี้ยก็ได้แค่แบบอ๋อฉีดแล้วก็นึกถึงแบบสกีหิมะที่นิเซโกะเนาะอะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่เป็นแบบหมู่บ้านสกีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลิ่นนี้
อ๋อ อืม <laughs> เออ อืม อ๋อ อ๋อ
BA เขาก็บอกว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบทำออกมาเพื่อให้
อืมอืม
relate เกี่ยวกับถึงหิมะ
อ๋อเหรอ
อะไรประมาณเนี้ยใช
อื่มเออมันจะแป้งๆหน่อยนึงแต่ว่าแบบอ่าแต่มีความสะอาด
มันจะเย็นเย็น เหมือนจะตัว Soleil Blanc อะสี
อืม
เหลืองอะอันนั้นจะไปแบบไปทาง summer
ทองทองใช่ป่ะ อ่าอ่าอ่าใช่ใช่เออแต่เขาเปิดออกมา
coconut ริมทะเล
fruity หน่อยๆอย่างเงี้ยเออ
ใช่แต่ว่าติดผิวได้ความเย็นเหมือนเป็นคนรอบตัวบรรยากาศเย็นๆเป็นเจ้าหญิงเอลซ่ามีหิมะตกตลอด
อืม อืม จินตนาการเก่งมากอะ
ชอบชอบชอบ
เจ้าหญิงอะ
ชอบชอบชอบกลิ่นแบบโทนแบบให้รู้สึกว่าอากาศเย็นเพราะบ้านเรามันร้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อ๋อเออสำหรับพี่นุ้ยอะพี่ไม่ได้นึกถึงเจ้าหญิงแต่พี่นึกถึงว่าเอ้ยผู้หญิงแบบดู หญิงหญิงนิดนึงอะไฮโซมั่นใจ
เชิดเชิด
เอออะไรประมาณอย่างเงี้ยเออที่ใช้กลิ่นนี้
เชิดเชิด อ่า กลิ่นมันมีความขาวเนาะ
มั่นใจ อ่าใช่ใช่ใช่สะอาดสะอาด
ถ้าเกิดเป็นโทนสีก็คือเป็นขาว
ใช่พี่มันให้ความรู้สึกแบบ
เออ
fresh ที่ไม่ใช่ citrus อะอ่าสะอาดสะอาดอย่างเงี้ยนะอืม
เออ มันนุ่มๆอ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกันหอมใช่ใช่ถ้าอยากได้กลิ่นที่ใช้ไม่ยากเกินไปจากบ้านทอมฟอร์ด
เออ clean รู้สึก clean ก็ดี อืมโอ้ไม่ยากเลยอันนี้
เพราะว่า Tom Ford มันเป็นบ้านที่แบบรู้สึกว่าโอ้ยถ้าเกิดแบบเข้าไปแล้วแบบไปเริ่มตัวแบบตัวหนักๆเลยอ่ะจะถอยเลยนะ
อืม เออใช่ก็จริงนะบางตัวมันก็แอบยากเป็นแต่เนี้ยง่ายแต่ว่ามันยังมีความเหมือนกับ
ใช่ใช่ ง่ายง่าย
sophisticate ในตัวอยู่เงี้ยคือไม่ได้พื้นเกินเหตุ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ไม่ได้แบบ
อืม
basic จัดอะไรเงี้ยก็มาลอง import ได้
อ่าใช่มันก็ต้องให้สมราคาหน่อย
<laughs> ตามราคานะคะ
<laughs> ตามราคา
โอเคอันนี้ก็เป็นหน้าหนาวที่เป็นใช้ง่ายแล้วก็ได้ความหรูความแพง
อ่ะ ใช่ อืม
พี่นุ้ยให้กี่คะแนนคะ
อันนี้เหรอตายละ <laughs> กี่คะแนนดีวะเนี่ยเออพี่นึกว่าเขา8-9เหมือนกันนะตัวเนี้ยเออเออตัวเนี้ยเป็นหนึ่งในตัวที่ดีของบ้านนี้
โซเล อืม แต่มันหอมจริงแหละมันหอม ถ้าจะไปเที่ยวต่างประเทศเพราะว่าตัวเนี้ยต้องติดกระเป๋าไปแน่นอน
อืมเออก็จริงนะเพราะว่ามันใช้ได้ตั้งแต่เช้าจรดเย็นอ่ะ
ใช่
อืม
แล้วก็ตัวต่อไปอันนี้คือที่เอามาพูดเพราะรู้สึกว่าตัวนี้มีความฟุ้งกระจายมาก
เชิญน้องฝ้ายเลย อืมนี่ EDP เหรอคะ
ตัวนี้คือ EDP ค่ะ Yves Saint Libre นะคะ EDP ที่นึกออกแล้ว
อื ม อื ม
Dua Lipa
อื
เป็นพรีเซนเตอร์ที่ฝั่งต่างประเทศเนาะแต่ฝั่งไทยเหมือนเรามีทางคุณแบมแบม
มอืมอืมอืม อืม อืม
ใช่ทางแบมแบม GOT7 ก็มาเป็นแบบเป็น muse
นี่แสดงว่าเขา target เป็นยูนิเซ็กซ์เหรอถึงจะเป็นแบบ
เขาบอกว่าใช้ได้อะไรเงี้ยเหมือนเป็นกลิ่นน้ำหอมที่แบบเพื่อความมั่นใจเป็นคนสมัยใหม่ที่แบบ
อืมอืม
modern และมั่นใจอะไรเงี้ยคือแบบ
อืมมันโทนวานิลาป่ะคะ
มันพี่นุ้ยลองค่ะให้ลองดู
คือเคยลองจนลืมไปแล้ว อืม
ฉีดใส่ปากก็ได้
คือไออันเนี้ย
เอาตามเอาความคิดเห็นคือพี่นุ้ยจะแบบ
ใช่ใช่ใช่
say no ก็ได้นะแบบไม่ก็ได้อะไรเงี้ย
<laughs> คือจำไม่ได้แล้วว่ารีวิวไปหรือเปล่าแต่มั่นใจว่าตัว EDT อะรีวิวไปแน่นอน EDP จำไม่ได้จริงๆรีวิวไปเยอะมาก
อันนี้ทนขึ้นเยอะจาก EDT
อ๋อ โอเค
ติดผิวขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีความแน่นของกลิ่นค่อนข้างแน่นตึบ
อืม ใช่แน่น ควรจะใช้ <laughs> หน้าใช้ช่วงเย็นๆอะ
ใช้หน้าหนาแบบอากาศเย็นหน่อย
แน่นเพราะตอนเปิดเมื่อกี้แวบแรกมีความรู้สึกเออก็โอเคนะแบบมันมี citrus เบาๆหน่อยนึงอะไรเงี้ยเออแต่เนี่ยทิ้งไว้แป๊บนึงรู้สึกเริ่มถึงความแน่นอืมใช่
แน่นติดผิวมากแล้วก็รู้สึกว่าพอเหมือนพอเจอเหงื่อพอลงเป็นผิวอ่ะ
อืม
มันฟุ้งแบบ
เหรอ
กระจายมากปึ้ง
จุยกระจายอืมโอเค
ใช่ก็เลยแบบถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวแล้วอยากให้กลิ่นมันฟุ้งๆรอบตัวตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นกลิ่นที่คนก็ถามมาค่อนข้างเยอะ
อืม อ
ตัวกับอีฟแซงอะไรเงี้ยนะคะก็ถ้าเกิดอยากป้ายยาน้ำหอมหน้าหนาวก็แนะนำ Libre นะมีความรู้สึกว่ามันฟุ้งดีแล้วก็มีความมั่นใจดี
ื ม อืม อื ม อืมอืม
แบบคนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่
energy แบบ energy แบมแบมได้นะ Dua Lipa ก็ได้นะมั่นใจแบบสับสับสับอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> พี่นุ้ยตัวนี้พี่นุ้ยให้กี่คะแนนอะให้ถ้าเกิดเป็นคะแนน
เฮ้ยอันนี้เหรอตายละเพราะว่าไม่ได้คุ้นเคยมากไงเลยไม่กล้าให้คะแนนอ่ะแต่จำได้ว่าตัว
ไม่คุ้นเคยมาก
EDT พี่ไม่ได้ชอบมากไงเออใช่แต่ถ้าให้คะแนนขวดเนี่ยให้เต็ม10ขวดสวยสวยมาก
อ๋อ หรูเนาะ อีฟแซงสุดๆมีความเป็นอีฟแซงจริง
ขวดแบบ เออขวดดีมากอ่ะเออขวดโคตรดีอ่ะตรงเนี้ยชอบมากเลยอ่ะเอออันนี้ขออนุญาตไม่ให้คะแนนละกัน
ใช่ จริง สวยสวย ข้ามไปก่อนยังไม่ผ่าน experience จริงๆใช่อ่ะงั้นเดี๋ยวไฟให้
อ่า ใช่ใช่ยังไม่ได้แบบคุ้นเคยมาก
งั้นตอนนี้ไฟให้
อืม
ไฟขออนุญาตให้เพราะว่าไฟใช้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไฟให้ประมาณ 8 7 ถึง 8คือด้วยส่วนตัวฝ้ายเป็นคนที่ไม่ชอบน้ำหอมโทน sharp มากขนาดนี้ด้วยฝ้ายเป็นคนชอบน้ำหอมแบบ fruity floral
อ๋อสาวหวานเนี่ยตามชุดเลยตามชุด
งงงิง เบลอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันมั่นใจหน่อยมันแบบเป็นสาวแบบมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ ใส่สูทประมาณนี้ป่ะ
ใส่สูทอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวก็เลยแบบอาจจะไม่เหมาะแต่ว่าทำให้เราชอบได้หมายถึงว่าทำให้แบบสาวแบบสาวฟุ้งๆอย่างเงี้ยสาวฟูๆอ่ะชอบได้ก็เลยแบบ
อืม <laughs> <laughs>
ก็ต้องมีของดีแหละอะไรเงี้ยแต่ก็คงจะฉีดแค่ช่วงหน้าหนาว
อืม
หน้าร้อนก็คงจะไม่น้องก็นอนตู้ไปนะจ๊ะ
แล้วตอนไหนอะหน้าหนาว
มันจะมีมา 2 วัน
<laughs> หนาวใจ
<laughs> มันจะมี2วัน
อ๋อปีหนึ่งสอง
ใน 365วันมันจะมีมา2 วัน
ปีหนึ่ง
แต่ต้องฉีดได้นานๆไม่ให้มันหายไปก่อน
ต้องรีบฉีดเลยอะ
ตื่นเช้ามาอุ้ยเย็นฉีดเลยอย่างเงี้ย
เออ
ตัวที่4ค่ะก็เป็นเจ้าแอรินอ่ะให้พี่นุ้ยตัวนี้พี่นุ้ยก็ชอบกลิ่นนี้เมาส์มอยกันมาก่อน
Arin Amber Musk ใช่แล้วเป็นกลิ่น amber และ
พี่นุ้ยก็ชอบ
musk ตามชื่อ
Amber Musk
ที่ ที่ดีมาก smooth มากเพราะปกติเป็นคนไม่ได้ชอบกลิ่นมัสเท่าไหร่ โดยเฉพาะถ้ามัสเยอะๆจะมีความรู้สึกมันบางอันเนี่ยดมแล้วสบู่ไปนวลไปน่าเบื่อไปอะไรเงี้ยคือไม่ใช่ไม่หอมแต่มาดมแล้วเฮ้ยอีกแล้ว
อีกแล้วคลีเช่
มันเหมือนเดิมอะไรอย่างงี้อันนี้คือไม่ได้ว่าแบบรู้สึกแหวกมากแต่ว่ามัน smooth มากในการ blend amber เข้าไปอ่ะแล้วมันก็เริ่มทำให้หอม
รวมกันทั้ง amber ทั้ง musk อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ออกมาได้แบบดมแล้วรู้สึกเฮ้ยโคตรผู้ดีอ่ะ
ดีมากเป็นกลิ่นที่ถ้าหน้าหนาวนะแล้วอยากได้กลิ่นแบบนุ่มๆอบอุ่น
ใช่ อืมใช
อบอุ่น่เป็นคนอบอุ่นเป็นคนใจดีอะไรอย่างเงี้ยต้องตัวนี้
อืม ใช่
ไม่ว่านะ
อันเนี้ยรู้สึกว่าหน้าหนาวของเมืองไทยแบบเนี้ยก็ยังใช้ได้หน้าหนาว33เซลเซียสเนี่ย
พี่หนุ่ย
ก็ยังไหว
พี่หนุ่ย เห็นใจหนูหน่อยคนที่อยู่ที่นี่อ่ะ
<laughs> คือบางอันอย่างเงี้ยอันเนี้ยมีความรู้สึกเฮ้ย33เซลเซียสจะไหวไหมวะอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมีความรู้สึกได้ได้ได้
ได้ แล้วก็มีความอบอ้อมอารีในกลิ่นอ่ะ
ไม่หนัก
คือฝ้ายไปเจอรีวิวมาเขาบอกว่าเป็นแบบ you ฉีดกลิ่นนี้ you จะกลายเป็นแบบ kindest woman in the world
โอ้โห ได้นะมันรู้สึก
<laughs> เนาะกลิ่นมันใจดีอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ความแพงฝ้ายขออนุญาตฉีดเลย
อ่า
นี่คือแบบที่หายไปนี่คือใช้
ใช้ไปเยอะมาก
เองนะ ชอบมากอันนี้คือแบบ
อืมอืม
ฉีดตลอด
อื
มันได้ความแบบ
ม
นุ่มอะไรอย่างเงี้ยให้ดูขวดใกล้ๆอีกรอบหนึ่งนะคะจากบ้านเอรินเอรินนี่เป็นลาย
อื ม ไหน
luxu ขึ้นมาของ Estée Lauder
ใช่ อืม
เผื่อใครแบบเอรินน้ำหอมแบบอาจจะไม่คุ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะขึ้นมา
อ่า ที่เมืองไทยมีเคาน์เตอร์ไหมคะ
มีค่ะมีเคาน์เตอร์อยู่แต่ว่าก็หาค่อนข้างยาก
เคาน์เตอร์เดียวกับเอสเต้ไหม
อยู่ใน Estée Lauder เลย
อ๋อโอเค
ซึ่งก็จะเป็นบูธเล็กๆอยู่อะไรเงี้ยของต่างประเทศเขามีเป็น
อ๋อ ก็อยู่ในเอสเต้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะเยอะกว่านิดนึง
อันนี้แอบอยู่แอบแบบเล็กๆน่าสงสารมาก
ก็น้ำหอม เหรอ จริงๆลายเขาก็เยอะนะเยอะมากพอสมควร
แต่ของไทยยังไม่เยอะ
อ๋อ
ใช่ของไทยมีไม่เยอะถ้าใครอยากเข้าบ้านแอริน
อืม
ให้ลองตัวนี้
น่าจะเข้าได้
เขาเราจะแบบเราจะไปกลิ่นอื่นต่อจะหลงต่อเขามีหลายๆกลิ่นที่ค่อนข้างคนพูดถึงเยอะเนาะแบบ Hibiscus Mediterranean นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าให้เชียร์แบบหน้าหนาวเย็นๆ
พี่นุ้ยชอบอันนี้มากกว่า
ใช่คือ Amber Mark ซึ่งพี่นุ้ยให้กี่คะแนน
อันนี้ให้ประมาณ8เหมือนกัน
สูงเหมือนกันเนาะ
ใช่
มีความแบบดูดิคือถ้าเกิดเป็นฟ้าไปให้10พี่นุ้ยก็ยังอยู่ที่8
อุ้ยน้ำหอมให้10นี่มันเป็นไงวะน้ำหอม perfect
ถ้าเกิดตัวไหนที่ได้10เนี่ยต้องดีใจมากๆเลยนะทุกคนรอดูนะว่าจะมีหลุดมาไหม
ไม่ ปกติไม่ให้คะแนนเลยไงแบบชอบชอบไป
no ไม่เอากลิ่นนี้ไม่แนะนำนะคะ
ไม่แนะนำค่ะนุ้ยไม่แนะนำ
ตัดจบ
อันนี้นุ้ยแนะนำค่ะ
ถึงว่าพรุ่งนี้ยังมีชีวิตรอดมาได้อยู่ได้8
เย้นี่โคลเอ
เรามาถึงขวดที่5นะคะตัวนี้ใช่
เขาอ่านว่าโคลเอหรือโคอีเนี่ย
Chloe มันเป็นกลิ่นที่อยู่กับสาวไทยมันนานมาก
เหมือนทุกคนต้องมีแต่พี่นุ้ยไม่มี
นานมาก เห็นไหมบอกแล้ว
ไม่หอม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 แนะนำ
อยู่กับสาวไทยมานานมากทุกคนก็คือเป็นกลิ่นที่แบบเขาเรียกว่าคลาสสิกเนาะใช้ว่าคลาสสิก
เหมือนประมาณ Cool Water ของผู้ชายป่ะ
ใช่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 คือคลาสสิกอยู่มานานอยู่มาตลอดอะไรเงี้ยคนก็พูดถึงเยอะก็เรียกว่ารุ่น Chloé Bleu Cream เนี่ยแหละมันก็คือชื่อเขาก็คือ Chloé Bleu Cream เป็นกลิ่นที่แบบ best seller ของไทย
นี่ขวดที่เท่าไหร่
น่าจะขวดที่3
โอ
คือดูสภาพขวดได้ Chloé Bleu Cream อ่ะมันจะมีความแย่ตรงที่ใช้ไปนานๆอ่ะขวดมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
้ อ๋อมัน
มันจะเป็นเหมือนสังกะสีดำๆอย่างเงี้ยคือมันทำให้
แสดงว่าโดนออกซิเจนแล้วทำอะไรอ่ะ
ใช่ใช่มันทำให้ขวดดูหมองดูน้องแบบน้องเศร้าอ่ะแต่พอมันเหมือนโดนออกซิเจนโดนน้ำหอมอะไรเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนแต่ว่าขัดออกได้นะคะ
อ๋อ อ๋อ
มันขัดออกได้แต่ว่าก็เป็นตัวที่หลายๆคนก็จะแบบทำไมขวดไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันต้องมีมันใช้ง่ายจริงๆมันเป็นกลิ่นของกุหลาบ
ต้องมีฮะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ อืมใช่เป็นกุหลาบที่หอม
ดอกไม้ขาว
อืม
อันนี้ก็คือฟุ้งจัดๆอีกตัวหนึ่ง
อันนี้ EDP ใช่ไหมคะ
EDP ค่ะ
ที่ตอนแรกจะฉุนๆหน่อยหนึ่งป่ะ
ใช่ตอนแรกจะมีความแบบกลิ่นดอกไม้ขาวแบบฉุนอะไรเงี้ย
<laughs> จำได้ เออจะกึก
ตอนแรกไฟก็ไม่ชอบแต่ว่าเหมือนคือคนมันใช้เยอะจนแบบโอเคอยากรู้อ่ะอยากรู้ว่าทำไมคนถึงชอบเยอะถึงพูดถึงเยอะอะไรเงี้ยตั้งใจอยากลองอะไรเงี้ย
อืม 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 อืม
พอผ่านโน้ตแรกไปก็แบบมันก็หอมเนาะอะไร
อืม
พี่หนุ่ยว่าไงบ้างตัวนี้อยู่คู่กับแบบ
เอ้ยอันนี้ดีนะ เป็น
คน
เป็นหนึ่งในน้ำหอมแรกๆที่พี่นุ้ยรีวิวเลยมั้ง
รีวิวน้ำหอมมานาน ใช่ทุกคนต้องพูดถึงนะตัวเนี้ย
ใช่ใช่ใช่เหมือนกับว่าเป็นไฟล์บังคับอะ
ใช่ใช่
<laughs> คนถามเยอะอะ
โคเอโบครีมโคเอโบครีมคนต้องพูดถึง
ใช่แล้วก็พี่ว่าเป็นหนึ่งในน้ำหอมที่พี่นุ้ยแนะนำให้แบบประมาณเด็กมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มใช้ได้
ใช่เด็กๆใช้ได้นะ
แต่อาจจะต้องใช้ด้วยความระมัดระวังมีสตินิดนึงอย่า
<laughs> ห้าสเปรย์
แบบคือเริ่มต้นแล้วก็อาจจะ
ไม่ได้นะ บวกอายุเลยนะ
เกลียดไปเลยก็ได้ถ้าเกิดใครเริ่มต้นใช้น้ำหอมแบบที่น้องฝ้ายบอกพี่นุ้ยก็แนะนำนะเพราะว่ามันยัง คือมันยังหอมคลาสสิกอ่ะมีมากี่ปีแล้วจำไม่ได้แต่
นานมากเนาะอยู่มานานมาก
แต่มันคือยังไม่ได้แก่ง่ายๆ
ใช่
มันยังคลาสสิกหอมใช้ง่าย
เขาไม่ถูกลืมไปตามกาลเวลาเขาก็อยู่มาเสมออะไรอย่างเงี้ยคนก็พูดถึงตลอดแม้ว่า
ใช่ใช่ เออใช่ แนะ นำแบบคุณค่าเปิดราคาแล้วอ่ะให้9ก็ได้
อุ้ยพี่โนยพูดจริงมันเนี่ยขนลุกเลย
อ่า จริงไหมก็คือ ไม่เหมือนกับต้องเวทกับราคาด้วยนะ <laughs> ก็
เขาก็ไม่ได้รุนแรงเท่าพวกแรกๆใช
ใช่ใช่
่
อันนี้ก็ดี แนะนำให้น้องๆที่เริ่มต้นเลยค่ะ
เย็นๆดอกไม้ฟุ้งๆขาวๆนะคะก็
ถ้าใครชอบดอกไม้
แนะนำโคเรโบคิมดีใจอ่ะไม่คิดว่าแบบสาย mass จัดโคเรโบคิมพี่นุ้ยจะให้ 9ไม่น่าเชื่อนะอันนี้คือแบบตอนหยิบมาแบบพี่นุ้ยจะเอาด้วยไหมวันนี้มัน
อืม อืม <laughs>
mass จัดอย่างเงี้ย
ได้แมสพี่ก็ใช้
อ๋อ
อ่าได้ได้
เย่โอเคก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ5กลิ่นที่มีก็รู้สึกว่าแบบเราอยากแนะนำน้ำหอมที่เรารู้สึกว่าเราใช้หน้า
อืม อืม อืม
หนาวเย็นๆอะไรเงี้ยเราชอบอยากจะบอกต่อเพราะว่าบางตัวเนี่ยแบบมันไม่เหมาะจริงๆเนี่ยตัวนี้คือที่ฉีดแล้วเราโอเคที่ฝ้ายโอเคื
อืม อ มโอเคโอเค
พี่นุ้ยว่าที่ฝ้ายเลือกมาเป็นไงมั่ง
โอเคนะหอมดีคือเนื่องจากความหนาวของวอชิงตันกับหนาวไทยเนี่ยมันไม่เหมือนกันไง
คนละโลก
เออใช่ป่ะอย่างอันเนี้ยคือถ้าให้พี่นุ้ยพูดก็คือมันจะเบาไปสำหรับที่อเมริกาแต่ว่าไอ้ทุกตัว
นี่คือหนักมากของไทย
จริงป่ะเอออย่างนี้ก็คือจะเบาไปเหมือนกัน
ใช่ อันนี้ก็คือหนักมากของไทยเหมือนกัน
<laughs> เออคือไม่งั้นต้องโหมแบบเยอะๆเปลืองนะคะเออแต่อันเนี้ยโอเคอันนี้ก็คืออเมริกายังโอเคสำหรับความหนาว
ฟุ้งใช่ฟุ้ง
นั่นแหละแต่ว่าส่วนใหญ่ทุกตัวก็คือใช้ได้ที่เมืองไทยจริงๆที่อเมริกาถ้าเกิดใครจะไปอเมริกาก็อาจจะพกไปใช้ตอน fall หรือสปริงนะคะ <laughs> แต่หอมหอมทุกตัวเลยค่ะ
<laughs> หวังว่าจะได้ไปแบบสวัสดีจากวอชิงตันดีซีบ้างนะคะ <laughs> อยากไปโอเควันนี้ก็ประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใครอยากจะแนะนำแบบน้ำหอมหน้าหนาวบอกต่อกันก็ฝากคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้กันได้นะอยากจะเมาท์มอยกันต่อแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่นุ้ยมากๆเลยนะคะมาอยู่ในช่องฝ้ายดีใจมากๆเลยเสียสละเวลามาไทยแล้วก็มายังมาทำคลิปอยู่ในช่องฝ้ายด้วยกันด้วยอีกขอบคุณมากๆเลย
อ่าได้เลย อืม อืม จ้า อืม ขอบคุณน้องฝ้ายมากๆ อืมยินดีมา กๆขอบคุณค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะโอเคแล้วก็ยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ
อืม บายค่ะอืม
สวัสดีค่ะ